สวัสดีครับ prakarn นะครับ นี้นะครับผมก็จะพามาดูในส่วนของ เครื่องยนต์ทั้งหมดของ Nissan Kicks นะครับ พร้อมถึงอธิบายหลักการทำงานของรถยนต์ Nissan Kicks ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ Nissan Kicks นะครับ ส่วนแรกที่ผมจะอธิบายนะครับ ก็เป็นคือในส่วนของเครื่องยนต์นะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.2 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปั่นไฟนะครับ หลังจาก ปั่นไฟเสร็จปุ๊บนะครับ จะส่งกระแสไฟมาที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ จะส่งกระแสไฟ ผ่านมาเก็บที่ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะส่งกระแสไฟนะครับ กลับมาที่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือตัวนี้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวขับเคลื่อนรถยนต์ทั้งหมด